สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่กับช่อง
PeePim Channel
PeePim Channel วันนี้นะคะ เราจะมารีวิวขนมโบราณค่ะ นี่ดู มีกี่อย่าง 1 2 3 4 5 6 7 7 อย่างด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรานะคะจะรีวิวยังไง
พี่ไก่มันเริ่มมา
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติมันด้วยนะคะ อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วนะคะ มา 40 นะคะ มี 10 อัน อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมโยเฟนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปหมีแพนด้าอย่างนี้เลย เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นซอสนมนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาแกะกัน อันนี้นะคะ ไม่รู้ว่ากี่บาทจำไม่ได้
นี่น่าจะ 50 บาทมั้ง
นี่ ใช่ แล้วก็แถมนี้มาด้วย แถมขนมนี้มาด้วย
50 บาทแล้วดูดิว่าในถุงมีกี่ชิ้นเดี๋ยวมานับกันว่าในถุงมีกี่ชิ้นและถ้าคนซื้อไปขายจะได้กำไรกี่บาท
นี่แถมดาโกร็อกมันด้วยนะ
ไหน เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู
ใช่ อันนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมของเรานะคะ มันจะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มี 12 ชิ้นนะคะ แล้วก็แถมอันนี้มาให้ด้วย ใช่ เป็นขนมธัญพืชอบกรอบนะทุกคน แล้วก็จะมีไส้ช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วย
อันนี้ก็ตกถุงละ
ถุงละ
5 บาท
5 บาท ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราซื้อมา50 บาทถ้าสมมติว่าคนซื้อไปขายก็จะได้กำไรถุงละ10 บาท
10 บาท โอเค เดี๋ยวเรานะคะ จะมาลองชิมกันค่ะ ว่าข้างในจะเป็นไง นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย มีเป็นแบบรูปหมีแพนด้านะคะ ตัว บิสกิตของเขานะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะมีลายสัตว์ต่างๆด้วย เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน อู้ข้างในเขานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะบิวดิปก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ เป็นถ้วยเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น บิสกิตของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะหยิบออกมาให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นลายสัตว์การ์ตูน นี่ อันนี้ก็จะเป็น
รูปอะไร
ช้าง น่าจะเป็นช้าง
อ๋อดูให้มันเป็นช้างนะทุกคน
<laughs> ใช่ มันมีหลายตัวมาก มีเป็ด แล้วก็มีแบบ มีเป็ดมีลิงด้วย
เซมานั่งเลย เซมานั่งข้างนี้ติดเลย
มา เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ เดี๋ยวจะแกะตัวบิวดิปก่อน
อันนี้มีผู้ช่วยชิมนะครับอีกคนหนึ่งมาเซ
มาเถอะมา
ผมเคยกินตอนสมัยอนุบาลแล้วอันนี้
<laughs> แกะยากจริงนะ
มันลื่นมันลื่นน่ี่ได้ออกมา
นี
เป็นนมเลย
แล้ว
น่ากินมาก เราจะใส่นี้ต่อ มาก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้นนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวขนมนี่เขาจะเป็นลายมาอย่างนี้เลยนะ มาชิมอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะอธิบายรสชาติให้ฟังนะคะอาเซนกิน เข้มข้นช็อกโกแลตมาก
แล้วอันนี้มันจะออกนมครับ
นะคะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่มันออกนมนม
อันนี้จะเป็นรสนมนะคะ แล้วก็จะมีความหวานแบบ ยังไง
มันเข้ากันไหม
เข้ากันมาก
กันมาก
มันอร่อยมาก เอาไปเลย
ให้บางเซียนชิมต่อนะคะ
นมจะเป็นรสหวานๆหอมนมนะ อันนี้จะเป็นรสเข้มข้นช็อกโกแลตนะคะ
อืม
โกโก้เนี่ย
อืม
โอเค
มา
ต่อมาขนมต่อมาของเรานะคะ อันนี้ของแถมไม่เป็นไร อันนี้เก็บไป
อืม
อันนี้นะคะเราก็จะเก็บไว้กินตอนหลังนะคะ เพราะมันเป็นขนมโบราณนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นขนมปลาใบไม้นะคะ ก็จะเป็นใบไม้
อืม
อันนี้ก็ขนมโกเป็นรูปปลานะคะ สวยงามมาก โอเค เรามารีวิวขนมต่อไปกัน นี่ก็จะเป็นขนมแผงนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมแบบ อะไรอะเปปเปอร์มินต์อะเป็นแบบเหมือน
เขาเรียกอะไรอ่ะ ลูกอมอันเนี้ยมันเขียนว่า
เป็นแผ่นเหมือนกระดาษอะ
อ๋อ
ลูกอมมิ้นท์ชนิดแผ่นรสผลไม้รวม มีรสสตรอเบอรี่ แตงโมองุ่น แล้วก็โค้กค่ะ อันนี้แอบกินไป
แป๊บซี่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> โค้ก
โคลา
โคล่าแต่ว่ากินไปแล้วชิ้นหนึ่งเมื่อกี้
โคลา ใช่กินไปแล้วชิ้นหนึ่งอร่อย มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวอย่างละรสเลยเหรอ
อ่ะหนูรีวิวรสนี้ไปแล้วหนูว่าไงมั่ง
อันนี้นะคะ มันจะเป็นรสองุ่นแบบหอมอ่ะ
ยังมีอยู่ไหมล่ะ
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่ เป็นรสองุ่นหอมองุ่นมากนะคะ แล้วก็จะมีความเย็นๆด้วย
อันนี้เราซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา50 บาทค่ะ
มีกี่ชิ้นคะลูก
12 ชิ้น
มี12ชิ้นแล้วปกติเขาขายชิ้นเท่าไหร่
ชิ้นละ5 บาท
เราได้กำไรเท่าไหร่10 บาท
แป๊บหนึ่ง 10 บาทค่ะ อันนี้
อ่ะ
มาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสสตรอเบอรี่กันนะ มา นี่แพ็กเกจก็จึ้งมาก เป็นขนมโบราณนะคะ ทุกคนอาจจะเคย
ไม่พี่คะกินกัน
บางคนก็อาจจะเคยกินเส้นทิ้งหน่อย
แล้วหนูรู้ไหมว่าข้างในมันมีกี่แผ่น อ๋อมันจะเป็นแบบนี้เหรอ
มานับเลย ว่าจะมีกี่แผ่น
พี่คะ
แต่ว่ามัน
สตรอเบอรี่มรกต
<laughs> แต่ว่าข้างในนะคะ มันจะมีหลายแผ่นอยู่นะ นี่แล้วเราก็จะมาฉีก
อ๋อมันเป็นกล่องแบบนี้อ๋อมันก็
ใช่
คุมให้หลายอย่างเลยนะ
โอ๊ยแกะยาก
เหมือนแบบว่าข้างนอกเป็นนี่แล้วข้างในก็มีกระดาษอีกข้างในก็เป็นกล่องอีก
กระดาษอีก ใช่ หลายชิ้น
คือหลาย layer มากเลยกว่าจะแกะได้
ใช่
แล้วก็เป็นแผ่น
มันจะเป็นกล่องแบบเลื่อนนะ นี่เลื่อนอย่างนี้
อืม
ลงไป
แล้วก็จะมีแผ่นอย่างนี้
นี่มันมีหลายอันอ่ะ
ครับ
เย็นมากเลยครับ
สามมันขาดอ่ะสาม
อ่ะรสชาติเป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง
กระดาษเหมือนสตรอ
กระดาษ
รสสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย
ใช่รสสตรอเบอรี่ เย็นเย็นมันเย็นทุกอันเลยมี13
เย็นๆแบบ
เอ้ามี 13แผ่น
แผ่น 3 แผ่น
อ๋อ
อ่ะ ใครจะกิน
เก็บไปก่อน
โยโย่
เดี๋ยวเราไปรีวิวอันต่อไป
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปรีวิวอันต่อไป
มันไม่ไหวอ่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นเปปเปอร์มินต์รสแตงโม อันนี้ยังไม่เคยกินนะ
จริงเหรอ
รสเนี้ยยังไม่เคยกิน มาแกะกัน ฉันเคยกินว่ารสเนี้ย อันนี้ไม่เคยกินจริง ไม่เคยเห็นด้วยรสแตงโมอะ
ใช่
อ๋อแต่พอกินน้ำตามเข้าไปมันเย็นเจี๊ยบเลย
เป็นเจี๊ยบ
ลองชิมหน่อย
มาแจกคนละชิมคนละอัน
แตงโมเลยอะ
ใช่เหรอ
แตงโมแบบลูกอมอะ มา
เดี๋ยวแก้วหก
ส่วนสองรสนี้นะคะ ขอเราเคยชิมแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอันนี้อธิบายไปแล้ว อันนี้นะคะเป็นรสโค้กมันจะรสชาติแบบโคลาเลย แล้วมันก็จะมีความเย็นทุกอันอะมันจะเย็นหมดเลยนะคะ เย็นแบบไม่ได้มาก
แล้วมันก็จะติดอยู่บนเพดานลิ้น
ใช่
อยู่บนเพดานใน
นะคะ
ผมเอา
ปาก
เวลามันเข้าไปในปากมันจะมีน้ำลายใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบนิ่มๆเลย
ออกไม่ได้แล้วนะ
มันจะกลายเป็นแผ่นนิ่มโอเค
อืม
ขนมต่อมา
ละลายในปาก
อันนี้เราต้องรีบนิดนึงนะ
อันนี้ผมว่าอร่อยที่สุด
อุ้ยอันเนี้ยทุกคนน่าจะเคยกิน เป็นขนมถั่วทอง ไม่ถือว่าเป็นขนม เป็นถั่ว
เป็นถั่ว
40 บาทมี10 ชิ้นนะคะ
อืม ก็ได้กำไรชิ้นละ
5 ชิ้นละ10 บาทนะคะ
สบาย
บาท
เพราะว่าเขาขายชิ้นละ5 บาท
ใช่ มาเราจะมาลองชิมกัน มาผู้ร่วมชิมที่ชอบมากที่สุด บางซันมา
บางกินแล้วบางอธิบายรสชาติด้วย
ไหนลองชิม
เป็นไง
กรอบ
กรอบไหมไม่เหนียวใช่ไหม ถ้าทุกคนกินแล้วมันเหนียวแสดงว่ามันของเก่าแต่ถ้าเคี้ยวแล้วมันยังกรอบอยู่อ่ะแสดงว่ามันเป็นถั่วใหม่
อร่อยมากเค็มๆ
บางเส้น น่าจะอิ่มแล้วบางเส้นโดนไปหลายตับแล้วเนี่ย
เจือก
สุดยอด
มันออกเค็มๆ
อ่ะ
นี่ก็จะเป็นถั่วทองนะคะ
คน ทุกคนคะ
บางซันเอาไปเลย
ถั่วทองเราซื้อมา 3 แพ็ค
คนที่ชิมนะคะ มันออกเค็มๆโอ้โห
ใช่
อันนี้ก็บางซันอีก
อยากกินถั่วด้วย
มาเก็บแล้วนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวโพดอบกรอบนะคะรสนมแท่งนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตา มี6 ชิ้นด้วยกันนะคะ ซื้อมา 20 บาทนะคะ ขาย
ชิ้นละ5บาท
ชิ้นละ 5 บาท
ก็ได้กำไร10 บาทเหมือนกัน เหมือนทุกชิ้นจะได้กำไร10 บาทหมดเลยเนาะ
ใช่เหมือนได้เลยนะ มาเราจะมาลองรีวิวกันนะคะ อันนี้ทุกคนอาจจะเคยกินแล้ว
สมัยก่อนมันจะเป็นถุงใส เห็นขนมข้างในจำได้ไหม เป็นอย่างนี้แหละแต่ถุงมันจะใส
อ๋
แล้วมันเห็นขนมข้างใน
อเคยเห็นอยู่ เห็นหนูเคยเห็นแค่แป๊บเดียว
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยน
อ๋อใช่
แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็นถุงแบบนี้ปิดขนม
นี่เพิ่มปริมาณขึ้นด้วย มาดูกันดีกว่าค่ะ น่าจะได้
มันอ้วนขึ้นด้วย
มันน่าจะมี2 แถวนะ ที่เคยกิน จริงด้วยมี2 แถว นี่จะเป็นอย่างนี้
<laughs>
ข้างในนี้นะคะ มีด้วยกัน10 ชิ้นนะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ เป็นรสนมนะ นี่แท่งประมาณนี้เลยอ่ะมังเส้น มา
อ่ะกัดดิมันกรอบไหม
กรอบอยู่เหมือนเดิม
กรอบ มันจะรสชาติมันจะกรอบมันจะมีอยู่2รสนะแบบเนี้ยก็จะมีรสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วก็นี้
แล้วก็รสอันนี้รสนม ช็อกโกแลตก็อร่อยแต่ว่าบางซันชอบนมก็เลยซื้อรสนมมา
มาเดี๋ยวเราจะมาอธิบายรสชาตินะคะ ก็จะเป็นรสนม
<laughs>
รสนมหวานพอดีพอดีนะคะ ไม่ได้หวานมาก โอเค
แล้วก็กรอบ
หวานหวานเปรี้ยว
กรอบมากด้วยกรอบ
แต่ถ้ากินแล้วต้องรีบกินให้หมดนะ
หวานหวานเปรี้ยว
ถ้าทิ้งไว้มันจะไม่กรอบมันจะเหนียว
มากรอบมา
เอาให้จุกง่ายแค่นี้เลย
อันนี้นะคะก็จะเป็นมินิคุกกี้นะคะ ทุกคนอาจจะเคยเห็น ทุกคนอาจจะเคยเห็นนะคะ มันจะเป็นคุกกี้อันเล็กๆเลย เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูมันจะมีหลายรสนะอันเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดจำได้อยู่รสหนึ่งจะมีรสมะพร้าว
ใช่มีรสมะพร้าวด้วย
ไก่เบาๆก่อน เบาๆ นี่ก็จะเป็นห่อแบบนี้ น่ารักคุกกี้อาร์เซนอล
อันนี้มีสมัยตั้งแต่นี้มาเด็กๆเลยอะ
อุ๊ยมันมีนานแล้วเหรอ
ขายอะ มันมีมานานแล้วมันอร่อยด้วย
มาเรามาลองชิมกันห่อประมาณเท่านี้
ขอประมาณเท่านี้นะคะ แต่แกะออกมามีอยู่10 ชิ้น <laughs> อันนี้กี่บาท
มา อันนี้นะคะ50 บาท มี12ชิ้น
ก็ได้กำไร10 บาทเหมือนกัน
ใช่ ได้กำไร10 บาทนะคะ ขาย5 บาท อุ้ยมีเยอะ
เหรอหนูดูคุกกี้ข้างในเป็นไงบ้าง
น่าจะมี20 กว่าชิ้น
โอ้เยอะ
นะคะ ชิ้นก็จะประมาณเท่านี้ นี่ชิ้นเล็กมาก ประมาณเท่าแบบนิ้วโป้ง แบบพอดีคำมาลองชิม
จะมีคุกกี้ดำๆอยู่ข้างบนด้วยนะคะ
อร่อย
อร่อย
มันก็จะมีความแบบ มันก็เป็นคุกกี้หอมๆ แล้วก็จะมีเป็น
นี่รสอะไร
เหมือนเป็นช็อกโกแลตอะช็อกโกแลตชิพอยู่ข้างบนด้วย
ช็อกโกแลต
ใช่ แต่มันอร่อยมาก ถ้าไม่อร่อยมันอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้นะคะ
ใช่ อร่อยมาก อ่ะ ไป ต่อมาเลย
หมดแล้ว
เอาหมดแล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ด้านล่างเลย ลืมเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง PeePim Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย